เฮ้ยเลือด airship เราเหลือแค่720แล้วนะทุกคนถ้าเกิดว่ามันโดนอีก2ตัวแล้วระเบิดทารุณกลางอากาศ
Oh no
แต่แค่เรามีเตียงเราก็จะเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะ
เลิกเกิดเตียงมันระเบิดคาเครื่องบิน
โอ้เย่อะไรงั้นน่ะ
เฮ้ย ปุ่ม
อะไร
มันเป็นอิปโป
ฮะอิปโป อะไรอิปโป
เนี่ยพี่เอานี่ไปเป็นอิปโป
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เป็นนักล่าแล้วนะทุกคนต่อไปนี้กูคือนักมวยรุ่นเฟเธอร์เวท มาโกโนอุจิอิปโปริวเซโนไอกากิเบนิ
26 damage เลย
เฮ้ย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  เหี้ยเอาเรื่องว่ะเบเกตจะคาบอะไรเตียงเหรอ
ใช่กำลังจะครับเตียงมันต้องมีหนัง
ขาดอีกกี่อันน่ะ
อัดหนังอีกประมาณ10 อัน
พี่ให้30เลยน้องชูชูชู
โอ้26 26 26
โอ้ขอของหน่อยขอของหน่อย
ชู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  ชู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 
ชูด้วยชูชูเฮ้ยชวนกูเข้าเผาก่อนปะ
นี่ไม่เข้าเผาที่เหรอ
แล้วพี่สร้างตัวใหม่เลย
ใช่ใช่สร้างตัวใหม่
คือตายไปเลยเออ
ใช่มันตายไปเลยตัวนั้นมันตายไปเลย
มันกดเกิดที่ตัวเดิมได้
แต่มันจะเกิดที่อื่นอ่ะดิ
ไม่เป็นไรเรามีเตียงแล้วพี่
เรามีเตียงแล้วเออ
ตอนนั้นอะมันเกิดไม่ได้
ไม่เป็นไรตอนนี้เรามีเตียงแล้วเราจะเอาเตียงไว้ที่นี่ไหมแล้วก็สร้าง airship ไว้สัก20 ลำ
จะไปหาของที่ไหนพี่
กาไม่ไปกาไม่ไปไหนไม่ไปไหนเลยเออเฮ้ยพวกเราเจ๋งว่ะเล่นไปไม่พัฒนาไปไหนเลยว่ะตอนนี้อย่างน้อยเรามี airship แล้วกับมีอันนั้นแล้วนะ เทพแล้ว
เรายังไม่ได้สร้าง workbench เลยต้องหา clay ก่อน clay หาจากไหน
ใต้ดินใต้ดินใต้ดินพี่
clay อยู่ใต้ดิน
เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่
ให้ขอ clay หน่อยพี่ขอ clay หน่อย
ไปได้หมดวะ กูไม่ได้โกหกนะ
ไอ้เหี้ยคิจูเบเบ้ คิจูตาลาลา
อยู่ในตัวกูหมดเต็มไปหมดเลยสงสัย
คิจูเบเบ้
ตายไปกับตัวเก่าแล้ว
พี่ต่อที่แฟนจ้าพี่มาแล้วจ้าดอกขี้หกขี้หายดอก
มันอยู่ใต้ดินน่ะเยอะมาก
โอ้นี่ไงเตียงมึงวางกับไอ้นี่แล้วเหรอ
ผมวางเตียงไว้แล้ว
ก็แสดงว่าเราก็ง่ายดีงั้นนะ
ปักไฟไปด้วยความสว่าง
เฮ้ยครับระเบิดได้ด้วยเออ
ผมหา clay อยู่แล้วใช้ clay
เฮ้ยช่วยด้วย
ช่วยอะไรอะไร
กูจะตายจริง
ๆพี่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของมาคุโนจิโปนี่เอง เฮียกระจายกระจายพี่มึงเล่นสายแทงก็ได้นะเดี๋ยวกูเล่นสาย damage อะเดี๋ยวไปเท่ให้กูเท่ขอร้องละ
โอเค
มึง up เลือดสัก50 ล้านไปเลยไหมแบบเลือดอย่างเดียว
แต่เลือดเลยใช่ไหม
กดแต่เลือดอย่างเดียวอ่ะกูกดแต่ damage อย่างเดียวนะโคตรลูกผู้ชายเลยเฮียเราอัดยาวไปเลยไม่แบบคลิป1 ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็แบ่งเป็น part ครึ่ง30 นาทีแล้วก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆไงแต่ว่า30 นาทีนี่ก็ยังอยู่แค่ตรงนี้อย่างเดียวไอ้บ้าเอ้ย
คอนเทนต์คือเดินวนไปมา
เมื่อกี้ไงว่าอัดไปชั่วโมงนึงแล้วลืมกดถ่ายไว้ทุกคน <laughs> เกิล
นั่งซึม
เฮ้ยเบื่อตรงนี้แล้วว่าไปผจญภัย airship นี่มีทุกอย่างแล้วเนี่ยไปได้แล้วไป
ไปเลยกูเวล10 กว่าเองนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยเพราะกูเลเวล 37
ขอทำชุดให้หน่อยดิ
ไม่ต้องทำมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวตายอีกเล่นมาอีกนะ
ไม่เป็นไรมันก็กดที่เดิมนี่มาเกิดกดเตียงก็ได้เอานี่ไปอ่ะกูไม่อยากใช้ละสิ่งนั้นเขาเรียกว่าหอกไงล่ะพี่
อืม ได้เคลย์แล้ว
หอก นี่มีหอกแล้วก็มีโล่ไงกูเป็นนักมวยอ่ะ
หอกอมตะที่มึงพูดถึงใช่ไหม
หอกอมตะที่กูพูดถึงนั่นแหละคิดถึงบอยว่ะ
<laughs>
ถ้ามันอยู่เราจะให้มันใช้งานนะมันเป็นคนชอบสร้างอะบอยเวลามันเล่นอะ
ใช่ไปเปิดชอบ
ส่วนกู เป็นพวกชอบแบบเดินไปเรื่อย <laughs> ไม่ทำอะไรอะเฮียกูไปแล้วนะถ้ามึงไม่มา กูจะไปตามหามังกรร้ายแล้ว
Oh no
เนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยกำลังโหดเลยบอกไว้ก่อนเราต้องระวังไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ตัวนั้นนะบอกไว้ก่อนแล้วมันโหดร้ายมากเลย
ไปด้วย
เก็บของไว้ข้างในนี้ด้วยว้าว
เหรอใช่เหรอ
ใช่เก็บของไว้ในเรือด้วย
เราลองไปเกาะ
เราให้มันแตกไปพร้อมเรือเลยไหม
เฮ้ยไม่เห็นยูโฟด้านขวาป่ะ
เฮ้ยไปไหม
โอ้โห
ไปยูโฟ
มึงพร้อมที่จะฟาร์มใหม่กันยังวะพวกเรา
Oh no
เฮ้ยกระเบนร้ายแรงเหี้ย
เฮ้ยน่ะเกาะข้างหน้าเราไปไหม
ถ้าเราตกลงไปนี้เราจะตายไหมแบบตัวกระแทกพื้นอ่ะ
เฮ้ยดูนั่นดิดูด้านซ้าย
ตายดิ
เฮ้ย
ตัวอะไรกระเบน
กระเ
ลอย
กระเบน
บนร้ายแรงไงไอ้นี่คืออะไรวาบเหรอ เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
ไปเกาะข้างล่างไหมข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวกูเก็บกู
พี่ลองชนสายฟ้าข้างหน้าเลย
เฮ้ยมึงดูดิมีหลุมดำอยู่ข้างล่างด้วย
เฮ้ย
หลุม
ไหนวะ
ขอลอง
ฟ้าเห็นไหม
ถอยได้ไหมพี่
ข้างล่างล่างด้านซ้ายเห็นไหมไปนะไปสำรวจไหมลงล่างเนี่ย
ไหนหลุมดำไหน
ให้ลงไปข้างล่างเนี่ยเห็นไหมมันมีก้อน
เฮ้ยน่ะ มันมีก้อนอะไรตรงล่างด้วยพี่เหมื
เห็นไหม เหมือนเป็นวาร์ปเลยสักอย่างอ่ะ
อนปราสาทอะอยู่ข้างล่างอะเห็นไหม
ลงไปเลยลงไปเลยกดลงไปเลย
โอเคโอเคกำลังกดอยู่กำลังกดอยู่
ไอ้ตรงนั้นมี warp ด้วยเห็นเลยไม่มีพูดถึง
หลุมดำ
ไม่ใช่ข้างหน้านู้นมีเวลโดราว่ะ
รูหนอนเนี่ยตรงนั้นรูหนอนเฮ้ยอะไรไม่รู้เรื่องแสงข้างหน้าเห็นไหม
ไอ้ตรงนี้ เนี่ยแต่ตรงนี้ dungeon เนี่ยข้างล่างมันเนี่ย
ข้างล่างอะ dungeon
โอ้
เฮ้ยเข้าไหมเข้าแบบไม่มีอะไรเลย dungeon แบบไม่มีอะไร
เฮ้ยแต่ dungeon เกมนี้โหดอยู่นะมันมีกับดักมีทุกอย่างเลยนะเว้ย บอกไว้ก่อนนะ
ไอ้น่ะมีประตู <laughs> มีประตูด้วยเนี่ย dungeon part แรก
เฮ้ยเราจะไม่ไปนู่นก่อนไปย้วยก่อนมาตรงนี้มันไม่มีอะไรค่อยมาก็ได้
ทุกคนโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
no พวกเราตายกันหมดพี่พวกเราตาย
เสียแล้ววะ เฮ้ย
เสียง
เฮ้ย
คนหิว
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรข้างหลังอะเห็นปะเห็นอีกรานรายปะ
เฮ้ยโอ้ยมึงดูอีกาลายเห็นไหม
<laughs>
ข้างล่างอะตัวรู้เหมือนมังกรเลย
ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นวิ่งอยู่ข้างล่างอะ
พริบกระพริบกระพริบกระพริบอะเห็นไหม
เฮ้ยมันตีกันด้วยเห็นปะเห็นปะ
มันโคตรลายเลย
ไปไม่ไปหาแล้วมั้ย
ไปก็เหี้ย
ไปตรงรูหนอนไหมที่กูบอกอะด้านซ้ายอะ
ไม่มี ไม่เห็นลูกหนอนอะไรทั้งนั้นนะ
นั่นซ้ายมือนู่นน่ะ เลี้ยวไป ซ้ายอีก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 
ไหน ไอ้เหี้ยอี
ซ้ายอีก
เราจะ
จะโดนไอ้เหี้ยอีการไล่ฆ่าตายนี่
ซ้ายอีกซ้ายอีกไม่ใช่ทางนี้
อ๋อนั่นไงซ้ายมือน่ะพี่บุ้ม
แล้วข้างล่างอะเห็นปะเป็นรูหนอนน่ะเหมือนรูหนอนเลย
teleporter
อ๋อมันเป็นแค่จุดว้าไปจุดอื่นเว้ยเหมือนเราเคยเล่นแล้วผี
อ๋อเหรอ
เหี้ยแต่แล้วถ้าเราไปหายูโฟตรงนั้นน่ะ
<laughs> แต่ว่าอย่างนี้เลย
<laughs> ไปหา
มันไกลนะ
เราไปหา UFO ไรดูไหม
เราไปด้วยบอลลูนเลย
แต่เตียงไม่สองเตียงนะ
เออว่ะ
<laughs> ใครเกิดก่อนได้ก่อน
อุ้ยแบบโคตรใหญ่เลยมันไม่เอาไม่ได้มีแค่นี้แล้วมึงเห็นไอ้เหี้ยฮิโดราที่กำลัง รอยตัวนี้ไหม สักทีไหมจิ้ม <laughs> ดูไหม มึงมันพ่นบีมได้ไหม
เดี๋ยวผมปาหอกเรียกมัน
เฮ้ยเชี่ยยานะ
<laughs>
จานะไปกิน เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นก
เฮ้ย
นก
โทลุกมักโต
ไอ้นกตัวนี้จะมาสร้างบ้านบนหลังมันได้ดิโทลุกฟักโตที่นี่ดุไหมวะอย่าดุนะไอ้สัตว์ ไอ้นะ
โอ้เลเวล4กระจอก
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเพลงเปลี่ยนด้วยอ่ะ มันเสียงเปลี่ยนอ่ะ
ทำไมอยู่จอกูก็สูงเข้ามาหน้านี้
ใช่อยู่ๆก็สูงก็มาหน้าตัวเองหมายความว่าอะไร
ไม่
jump scare
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
jump scare เสียงเพลงในเกมแบบ เฮ้ยทำไมหน้าจอกูมัน เหมือนมีเลือดเปื้อนวะ
คุณหลอนภาพหลอน
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดไอ้สัสเฮ้ย
เหมือนเราจะไปไม่ถึงมาเลยตลอดชีวิตอะมึงดูดิทำไมระยะห่างมาเท่าเดิมวะ
ใช่
มึงดีระยะห่างมาเท่าเดิมวะ
ยิ่งเข้าใกล้ยิ่ งเข้าใกล้ยิ่งรู้สึกห่างโอ้ไม่จริงเราโดนสารกัมมันตรังสีบอกให้เราซ่อน
เรา ใช่
ใช่บอกว่าโดนสารกัมมันตรังสี
ก็มันตะลังซีดอะดิกูไม่กลัวหรอก
Airship จะทนได้อีกแค่ไหนวะ
<laughs>
<laughs> เลเวล1 airship อุ้ยหนาวหนาวแล้วหนาว
เฮ้ยก็เป็นร้ายแรง โอ้ทุกคนดูดินี่คือการผจญภัยสัสๆเลยอะ
เราจะไม่มีวันไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
เฮ้ยถึงนี่ใกล้แล้วนี่
เราจะลุกได้ยังไงวะ
ลุกไม่ได้ต้องให้พี่บุ๋มหยุดเครื่องหนึ่งลุกได้
อย่าลุกนะอย่าลุกนะตกไปแล้วจบเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะพวกมึงไปกลางเครื่องหน่อยดิอย่าอยู่ตรงนั้นดิ
โอ้ยดูเมฆดิอยู่ก็มีเมฆ
แล้วมีรังสีแกมมายิงลงมาจากฟ้าด้วยพวกนี้น่าจะเป็น airdrop นะเนี่ยไอ้พวกแท่นนี่คือแท่นบอสเว้ย เนี่ยเราใกล้ถึงแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะข้างหน้าเห็นป่ะเราเห็นแสงวนแล้วเห็นป่ะ
เฮ้ยแล้วอะไรมันอยู่ตรงข้างล่างอะสัตว์ร้าย
เมดูล่าเนี่ยเหรอ
ตรงที่วนๆตรงสำลำแสงอะไรวะ
ถ้ามันยิงเรา
คือพวกเราจะโดนดูดขึ้นไปแล้วถูกจับไปทดลอง
มึงว่า part นี้จะเสียเปล่าไหมวะแบบมาถึงมาตั้งนานเงี้ยแล้วมึงไม่ตัดเลยมาถึงแล้วก็ตายไปเลยอะ
<laughs> โคตรเจ๋งเลยว่ะเหี้ยเราไม่เคยทำให้น้องๆได้ดูอย่างนี้เลยอ่ะ โคตรผจญภัยร้ายเอาล่ะตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว UFO ตรงนั้นไม่งั้นมันจะทำมาทำไมถูกป่ะ ไม่ทำมาเพื่ออะไร
ทำมาล่อเมาไง <laughs> ล่อเมาเองเราไปบูม
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยเราเห็นลาย UFO แล้วโคตรไกลเลยเรามาโคตรไกลเลย
<laughs>
เว้ยเรามาโคตรไกลเลย
เรามาเพื่อหาแสง
เป็นกิโลกิโลเลย
รู้สึกเหมือนจะตายเลยวะเหมือนจะไม่ได้บินกลับอ่ะ
<laughs>
<laughs> เหมือนจะไม่โอ้เตียงโอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยทุกคนก็สงสัยกันทั้งนั้นแหละว่าเหี้ยตรงเหี้ยนี่คืออะไร
เราบินต่ำหน่อยไหมหรือจะสูงกว่านี้ บินต่ำจะได้ชมบรรยากาศข้างล่างเลยนะ
เรา เอางั้นเด้อ
ต้องถามว่าเราจะพุ่งไปที่แสงเลยหรือว่าเราจะไปตรงไหน
เนี่ย
ถ้าต่ำเกินอาจจะไม่ถึงแสงนะ เฮ้ย เฮ้ย ข้างล่างอะไรอ่ะ
ไหน
หมด
อาซูโม่อาซูโม่
เห็นแต่
เฮ้ย what the fuck เฮ้ยมันเป็นตัวใหญ่กว่าตัวที่เราเจออีก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเจ็ดด้วยเออ
ไอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดน radiation
มันรังสี
โดนกัมมันตรังสี
ไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอยู่
รังสีแกมมารังสีรุนแรง กูยืนเลยลุกเลย
อ่ะไปไปตัวใครนะ
ไอ้เบ้ไอ้เบ้ไอ้เบ้แก
อ้าว
ไอ้พวกมันเขี้ยฆาตกร
ทุกคนเ
มันเหมือนโดนอะไรสักอย่างบังคับขยับแบบบังคับมันควบคุมตัวเองไม่ได้
ชี่ยเดี๋ยวกูจะไปเองนะกูสานต่อพวกมึงเองว่ะ
What?
กูสานต่อพวกมึงเองไม่ต้องกลัว
เออกล่องหายหมดเลย
ถึงจุดนี้แล้วเหี้ยไม่กลัวอะไรแล้วกู
กดเกิดไงไปเกต
มันเกิดที่เตียงพี่อยู่ในเกมยัง
ไม่ได้เข้าแขนมาเนี่ย
Oh no
ไอ้บูมชวนยังวะ
มึงว่ากูรอดไหม
ไม่
ไม่มีทาง
เฮ้ยทุกคนในนี้จะเป็นศัตรูกับเราหมดเลยเหรอมึงบ้าเปล่าต้องเป็นมิตรบ้างดิ
เอาทำไมกูเห็นว่าโฮสยืนอยู่ตรงนี้ What?
เกมไร
กูอยู่กับแซดเนี่ย แล้วก็เห็นมึงยืนอยู่ตรงเนี้ยบูมมึงยืนอยู่หน้ากูเนี่ย
หรือกูตายไปแล้ววะทุกคนเฮ้ยกูอาจจะขึ้นไปแล้วกูอาจจะเวล99999เลยนะเนี่ยมันมีโทรุกบักตูอยู่แถวนี้มันยังไม่เป็นไรเลยโอ้นี่ไงมาละไอ้เหี้ยเงาอยู่ตรงนี้ละเข้าไปเลยกูมาแล้วใกล้แล้ว โอ้ยเฮ้ย กูเลยจะไปหาพวกมึงในไม่ช้ากูว่ะ
กูทำแสงอะไรไม่รู้ตัวแข็งไปกี่เลยตายไปเลย
เฮ้ยกูขึ้นลำดับแสงเลยกูไม่เป็นไรเลย
มีทางเข้า
เฮ้ยเจ้าของยาน เอาเลยมึงยึดยานมันสิงมัน
เฮ้ย กูขึ้นไปแล้วกูกดตัวซีขึ้นไปแล้ว
มีทางเข้าไหมพี่
โอ้ยโดนสูบเข้าไปแล้วไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ทุกคน มันคือ prop ประกอบฉาก
บูมมึงเหรอคนดูบูม
แล้วทำไมทำเหี้ยอะไรมึงทำไปเพื่ออะไรวะ
คนต้มควายเลยอ่ะ
มึงทำไปเพื่ออะไรวะ
ไปฟรีพี่ไปฟรี
อยู่ for right